ให้เสียงภาษาไทยโดย Pond GP เกมเมอร์ สนับสนุนโดยอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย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 มวยที่สุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮะ โอ้ เป็นไงเป็นไง โอ้ อยากกินอยากกไม้จิ้มขี้เลยว่ะ ทำยังไงวะ จิกจิกปือ อ๋อ จิกจิก ปือ ใช่ อืมไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอุ้ยหักเลย โยนทิ้งแม่ง อืมกูใช้แบบดีนี้ดีกว่า อืมของกูกูซื้อมาตั้งแพงเอ้ยเอ้ยทำล้อนี่นี่เอ้ยยากเย็นเออเออ โอ้ เอามาจากไหนวะ เป็นไงล่ะบึ้นบึ้นได้ด้วยอู้สวยสวยสวย เอ๊ะอะไรวะเนี่ยไม่สวยไม่สวย อืมต้องทำความสะอาด เอ้ยเจาะไม่เป็นไรนี่ทำให้เร็ว ไม่เป็นไรเป็นไงล่ะ เฮ้ยเจอของฉันไม่มึงเฮ้ยโทษที เฮ้ยเศร้าแป๊บ อะไรแค่ยางกระจกกระจกชิ ใช้แบบเดิมดีกว่านี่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  อืมเฮ้ยบินบิน บินอยากบินอยากบินอยากบิน เฮ้ยกูบินไม่ได้สักทีเฮ้ยมันจุกเดียวว่าเขียวอื้อเลย ยืมได้ไหม อืม โอ้ยอยากได้ว่ะขอไม่ได้ มึงทำของกูพังไปแล้วสองอย่างไปไป อืม โอ้โหอยากได้ชิบหายเลยเพื่อนรู้ไปเร็วมันเอามาจากไหนกันวะ โอ้ ไปแล้วเพื่อนกู อืมอืมกูรู้แล้วกูไม่อยากบินแล้วกูเข็ดหลาบแล้ว อืม เฮ้ยเชี่ยโดนมาอีกแล้วกูโดนจับอืมนั่งเซ็งแป๊บ หยุดร้องสักทีเถอะรำคาญกูแป๊บเฮ้ยเชี่ย อือหือมันแดกกันยังไงอือกูแดกไม่เป็น ขอแดกได้ไหมเนี่ย เออ มือกูแดกไม่เป็นกูไม่ชอบปลาดิบไม่ เดี๋ยวกูเก็บไว้ทอดดีกว่า